คำเตือน คลิปนี้อาจมีการใช้เสียงดัง ถามว่าทำไม ก็ดูเองสิจ้า
ไม่ใช่กู ดอกบอลใครบอลใครเปิด
ช่วยกันเดินไปหน้าเต็นท์ได้ไหมกูจะเข้าไปเช็ค fingerprint
Talk to me.
อะไร
เร็วๆดิ
เร็วเร็ว
สัตว์อยู่ๆก็เปิด
แล้วกูแบบ
หนูจะบอกว่าอยากให้ปื้มเจอก็ไม่ได้หมายความว่ากูอยากจะเจอ
แล้ว
อย่าทิ้งกูนะ
เวียน วิ่งเวียน
อย่าทิ้งกูนะ
กูไม่ทิ้งใครทั้งนั้นกูรออยู่ที่รถ
มึงเงาอุ้ยกูโดนหลอนไปแล้วนะวันเนี้ย
ไม่มีฟุกด้วยอ่ะ
ไม่เห็นเป็นไรเลย
ไม่อยากไม่ด่านเนี้ย
มีปื้ม
ร้องไห้
เชื่อทำไมไม่หา
ทำไมอะเสามันทำไมวะ
มัน
เอาของไว้ตรงนี้นะ
มันมีไฟ
มันมีปุ่มอยู่อ่ะ
อืม
ไม่เปิดยังไงอ่ะ
มีปิด
เออสามในนี้ เต็นท์เหลือง
ครับเต็นท์เหลือง
เต็นท์เหลืองสาม
10 กว่าไงแค่10 กว่า
เฮ้ยสาม
มาถึงตรงไหน
หน้าเต็นท์เหลือง
โอเค
หน้าเต็นท์เหลือง
เหมือนมันเพิ่งกลับมาเนี่ยไฟดับแล้วสงสัยต้องไปเปิด
เอ้ยเอ้ยของกูในมือมีอะไรบ้างเนี่ย
มันไปช้อปปิ้งมามันเพิ่งกลับมา
ช้อปปิ้งนะ
รถออฟอย่าเพิ่งมาดูก็ได้ เปิดไฟก่อนมันมืดกูมองไม่เห็น
ทุกคนอยู่ไหนล่ะ
เนี่ยเดินอยู่หน้า
ฉันไม่รู้เครื่องปั่นไฟอยู่ไหนอะนำเลย
ทางนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
เดี๋ยวไม่ต้อง
อ๋อใช่ทางนั้น
อุ้ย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 
โอ้โห เก๋แบบ
เมื่อกี้เสียงแบบ
ไม่แล้วกูไปผิดทางอีกกูวิ่งไปไหนก็ไม่รู้
เดี๋ยวมา
เมื่อกี้มันเยี่ยมไม่เฉยเมื่อกี้มันเยี่ยมไม่เฉย
เสียงมันเหมือนสิงโตขู่เสือขู่อ่ะไม่ใช่เพราะกูเช็ค
อ่าถ้าอยู่ข้างนอกอะวัดอุณหภูมิไม่ได้นะ
อ้าวเหรอ
ใช่ใช่
ต้องเข้าไปในเต็นท์เหรอ
ใช่ใช่
อามิเดี๋ยวกูไปเป็นเพื่อนมึง
คือไม่มัน ถ้ามันอยู่ตรงทางเดินอะไม่มีทางวัดอุณหภูมิได้เลย
เดี๋ยวกล้องเป็นอะไรก็ไม่
ไอ้มิก
เฮ้ยล้วนล้วนล้วนปิดไฟปิดไฟปิดทุกอย่าง
พี่มันหกหกหกพี่หก
แล้วก็ตอนเนี้ยผีมันกระโดดอยู่ในเต็นท์ผีมันกระโดดอยู่ในเต็นท์
เดิน
ต่อกูอี
กระโดดอยู่ในเต็นท์หนอนไหนวะ
ใช่ดูสิ
มึงกับกูอยู่นี่แหละกูอยู่ตรงข้าม
ไว้นี่
มันไม่
ไว้
มึงค่อยๆยอมมาหากูได้ไหมอะ
ตอนเนี้ย
ได้
กูกลัวมาอยู่ด้วยกันหน่อย
ตอนนี้ไว้100%
มิกกี้ใครเดิน
เฮ้ย
เต็นท์เหลืองเหรอ
ผีเดิน
เสียงใคร
ผีเสียงผี
มึง
ไปเลยเป้
ไม่ใช่กู ดอกบอลใครบอลใครเปิด
ว้าย
เอามาเมื่อกี้ไฟแดงอ่ะไฟแดงคืออะไรอ่ะ
ไฟแดงคืออะไรวะ
คนรู้ กู เนี่ยเมื่อกี้มันยืนอยู่ตรงฟูกแดงเลยเนี่ย
ขนลุกเลย ปามิกป่ะเอาเยอะกว่าพวกกูอีกอ่ะ
กูฉี่อ่ะเดี๋ยวมา
โอ้มีเกมเปิดบอกว่า
ทำไมเมื่อกี้ควัน
ทำไมคนอื่นมันดูชิวมาจากว่า
มันไม่ได้โดนแบบเราไงเมื่อกี้ของเราโคตรหนักเลยนะมึง เหี้ย
ไม่แล้วกูรู้สึกว่ามันมีแบบนึงที่แบบเอ๊ะนั่นอะไร แล้วก็เพิ่งจะแบบ สำนึกได้ว่าอ๋อผี
Hello cutie pie
เอาจริงๆนะเราหาอะไรเจอแล้วบ้างนะ
ไม่มี
ไม่เจออะไรเลย
เสียงอยู่ข้างหลังเรา
ไอ้กูต้องเข้าไปในเต็นท์ส้นนี่อีกแล้วหรอ
ไม่ต้องห่วงเพราะมีฉันอยู่ด้วยใช่ไหม
โอ้โหมีมึงไม่ได้ช่วยอะไรเลย
หนูว่ามันอาจจะอยู่แค่รอบนอกมันไม่ได้อยู่ข้างใน เพราะว่าทรายอยู่หน้าเต็นท์มันไม่เหยียบ
เฮ้ยใครก็ได้มายืนตรงนี้เลยมายืนตรงนี้ยืนตรงที่กูยืนเนี่ย
อ่ะ
โอเค
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
อะไร
ไม่ใช่กูได้ยินเสียงเหมือนคนรูดอะไรสักอย่างเฉยๆ
ว่าเอ๊ะโอ้ใบไม้ ใบไม้
หลอนทั้งหมดไล่
ใบไม้มันทะลุเต็นท์เข้า
เท่าไหร่นะ
2.3
2.3
ไม่ได้รู้ได้
เอานะกูจะลองคุยนะ
เอาเด็ดรู้ไม่ได้
เฮ้ย
เฮ้ย
ปิด
เฮ้ยไม่ ปิดทุกอย่างปิดทุกอย่างปิดไฟ
ฉันจะขู่มันแล้วนะ
ไม่ลองอีกทีปิดไฟฉายเลยไหม
ลองปิดไฟฉาย
Hey Can you do something? Do you hear me? Talk to me. ฉันขู่แล้วนะพี่
เอาเลย
เตรียมตัวนะ Come on
ไม่ใช่ทำไม
ทำไม
เดี๋ยวไม่มีอะไร
มากด
นะ อะไรนะ
มากด โอ้ยแม่งเอ้ยอุตส่าห์เตรียมไว้เลย
อะไร
กดทำไม
กูว่าเต็นท์เหลือง
หนูว่าเต็นท์เหลือง
แล้วการเขียนนะแล้วทำไมการเขียนมันไปอยู่ตรงนั้น
ไม่เขียนอยู่เต็นท์เหลืองเขียนอยู่เต็นท์เหลือง
อ้าวแล้วทำไมเรามาหาเต็นท์เนี่ย
ก็พี่กับมิกโดนหลอกกันเต็นท์นี้ไง
อ๋อโดนหลอกกันเต็นท์นี้เลย
หนูว่าของดี
Touch me please Touch me Touch me
ใครช่วยกันเดินไปหน้าเต็นท์ได้ไหมกูจะเข้าไปเช็ค fingerprint
Talk to me
อะไร
เร็วๆดิ
เร็วเร็ว
สัตว์ อยู่ๆก็เปิด
เร็วๆกูกลัว
เร็วสิ
ไม่มีอะไร
กูไม่เห็นอะไรไปกลับก่อนกลับก็ปื้มหนีแล้วปื้มหนีแล้ว
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
ทิ้งระเบิดแล้วหนีไว้เหรอ
โอ้โห กูก็อุตส่าห์แบบว่ารวบรวมความกล้าแบบไอ้เร็วๆนี่ กูเดินให้แล้วเนี่ย
กูจะรู้ไหมมึงว่าอื้ออื้ออื้ออะไรกูก็นึกว่าเห็นอะไรอ่ะถ้าฟรี ก็มีเพิ่มเป็นโมโลอีอะไรเนี่ย
เออหนูตัด อะไรเนี่ย
Fingerprint
ออก spirit box ออก
มึงแต่มึงเข้าไปแล้วมึงไม่เจอใช่ไหมล่ะ
DOTS ออก
มึงไม่หาไม่เจอใช่ปะ
ไม่เจอ
ตัด DOTS ออกหนูตัด DOTS ออกหนูเลือก Revenant
อ่ะกูตอบ Moroi ก็ได้อ่ะ กระจายความเสี่ยง
หนูจะเผาบ้านมัน
มันคือเหี้ยอะไรวะหาเหี้ยอะไรก็ไม่มีแต่ผีล่าดุยิบหาย อีสัตว์งง
สปิริตว่ะ
สปิริตธรรมดาเลยนี่
มันมีอะไรบ้างนะ